ข่อยจับลักหก
สบายดีพี่น้อง ตอนเช้าๆของเช้าวันพฤหัส วันที่หก มื้อนี้ซึ่งตอนนี้แม่นเวลาประมาณสัก ห้าโมงเช้าเนาะห้าโมงเช้า นี่คือบรรยากาศ บรรยากาศยามเช้าเด้อพี่น้อง ที่ว่า อากาศเย็นดีเนาะทุกคน คือนี่แม่นรั้วเราเนาะแล้วก็เราได้ติดธงทิวเนาะ เพื่อต้อนรับวันสำคัญต่างๆ ก็คือเรามาฟังเสียงนกเสียง อ่า สัตว์ต่างๆเนาะ ตอนเช้าสัตว์สาวาสิ่งเขาจะฮ้องเนาะ แล้วก็จะมีเสียงรถเพิ่นลงตลาดไปหาขายเครื่องอยู่ในตลาดตะลีเนาะพ่อค้าแม่ค้า คือเก็บบรรยากาศตอนเช้าๆให้ได้ฟังกันเนาะทุกคน ก็ มื้ออื่นเนาะวันที่เจ็ดตุลาแม่นวันครูแห่งชาติเนาะ จั่งใดก็ขออวยพรให้ครูบาอาจารย์ทุกๆท่านเนาะ จงสุขภาพเข้มแข็ง อายุมั่นขวัญยืนเนาะ ขอให้ประสบผลสำเร็จ ในหน้าที่การงาน แล้วอย่าลืมอีกเด้อพี่น้องเอ่อ เอฟ ซี ท่านเนาะก็คือ ในมื้ออื่นเนาะ วันที่เจ็ดหาวันที่สิบเอ็ดแม่นพวกเราจะลงเฮ็ดกิจกรรมอยู่แคมป์ของ อ่าลงไปฮ้องเพลงเปิดนวด เฮ็ดเฮ็ดบูธนวดเนาะเปิดบูธนวดอ่า นวดฟรีแด่ แล้วก็พวกเราลงไปเฮ็ดกิจกรรมเล่นดนตรีฮ้องเพลงอ่าแล้วก็เฮ็ดกิจกรรมหลายๆอย่าง เพื่อหารายได้สมทบทุน สร้างห้องน้ำหลังใหม่ให้แก่อ้ายน้องสมาคมคนพิการตาเราเนาะ เลย นี่คือบรรยากาศท้องฟ้าทุกคน อากาศดีบ่เย็น บ่หนาวบ่ร้อนหลายเนาะ พอดี นี่คือต้นไม้ต้นม่วงเนาะอยู่ทางหน้าศูนย์ของเรา บรรยากาศตอนเช้าเด้อทุกๆท่าน พี่น้องฟังเสียงนกได้ยินบ่
เห็นน่ะเล็กหมูออก
อ่า
ซื้ออยู่บ่
นี่แม่นวงเวียนกองใหญ่เด้อทุกคน
ฮะ
อ่า
ซื้ออยู่บ่เล็กหมูน่ะ
เลือกหมูออกบ่
เออ
บ่ได้ซื้อซ้ำ
เขาบอกให้ซื้อเป็นซื้อ
เอ่อ นี่แม่นวงเวียนกองใหญ่นะทุกคนเนาะ เส้นทาง บรรยากาศทุกคน เอาสำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เอาให้ได้รับเบิ่งรับชมคร่าวๆเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดี